เล่นเองที่เราโลด ป้าเล่นเองชงเองบอกไว้ก่อน อ่ะขอกราบสวัสดีอีกครั้งอย่างเป็นทางการแล้วกันนะคะสำหรับแฟนเพจไปรยาทุกท่านวันนี้จะมา ทักทายเป็นคลิปแรกเลยแล้วกันเนาะเพราะว่า เออไม่เคยมาออกเอ่อวิดีโอหรือว่าไลฟ์สดเลยนะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยสิขอชี้แจงเรื่องภาษาก่อนภาษาไปรยาอาจจะเป็นแบบว่าอุ้ยภาษาทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะเธอ นั่น แบดคอยเบิร์ด ภาษาทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะไปอยู่เมืองนอกนานหรือเปล่าบอแมนเพราะว่าปกตินี่ชอบพูดภาษาอีสานนะ ออกท่านทูต ท่านทูตไปรยาท่านทูตทุกคนเรียนจะพูดภาษาอีสานหมดเพราะว่าไม่คล่องภาษากรุงเทพมันก็จะเป็นเพี้ยนๆหน่อยนะแล้วก็อย่าบอกว่ากระแดะนะ กระแดะติดไทยติดอังกฤษนี่ไม่ไม่ใช่นะ ฉันกระแดะติดอีสานน่ะ <laughs> ชอบมันบอกง่ายมันม่วนด่าคนหรือแสบกันว่าคือเนียง เอาเป็นว่าคลิปแรกนี้ก็เป็นคลิปทักทายแล้วกันแล้วก็จะมาขอชี้แจงเรื่องการแบ่งกลุ่มนะคะแล้วกันสำหรับการเอ่อเปิดสำนักหาผัวอย่างเป็นทางการของดิฉัน เอาเป็นว่า ก่อนอื่นเนี่ยดิฉันก็ บอกบอกไว้เลยว่ากลุ่ม วี ไอ พี แล้วก็กลุ่มแฟนคลับไปรยาแล้วบอกหลายคนถามถึงสองวันที่แล้วที่ดิฉันลงไป เดี๋ยวก่อนอื่นดิฉันบอกว่าฉันเขียนสคริปต์เพราะว่าดิฉันไม่ใช่นักพูดนะไม่พูดไม่เก่งดิฉันที่อ่านเอาเพราะว่าจำไม่ค่อยดีหัวนี่ ปึกเบิก จำยังก็บ่ค่อยได้จื้อยังก็บ่ค่อย <laughs> จื้อบ่แม่นล่ะ อ่ะดิฉันก็จะอ่านเอา อ่ะเอาเป็นว่าสำหรับกลุ่มแฟนคลับไปรยาตรงนี้คือฟรีตลอดกาลนะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่ไว้วางใจมาตลอดสี่ปีแล้วกันนะคะที่ ติดตามกันมาตลอดแล้วก็ให้กำลังใจมาไม่เคยทิ้งกันเลยตลอดระยะเวลาสี่ปีเต็มนะคะปีนี้ก็เป็นปีที่ห้าแล้วอยู่ด้วยกันนะวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสเปิดคลับ วี ไอ พี แล้วกันอ่าคลับ วี ไอ พี เนี่ย คือเข้าไปในไลน์ก่อนนะคะแล้วก็ไปดูรายละเอียดถามว่าแพงไหมบอกว่าไม่แพงเลย <laughs> ราคานี่ขี้ประติ๋วมากเพราะว่า ไอสิ่งที่จะได้รับเนี่ยมัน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 เทียบกันไม่ได้เลยอะ แต่ว่าเปิดเล่นๆเฉยๆนะคะไม่เป็น professional เพราะว่าขนาดวันนี้เนี่ยก็ไม่มีคนมาช่วยเปิดเพลงเองพูดเองเขียนเองน่ะคิดดูแล้วกันอ๋อทำเป็นงานอดิเรกเฉยๆนะ สำหรับเอ่อ วี ไอ พี ที่เปิดมาเพราะว่า แฟนคลับที่ใน ไลน์ นะคะ ไลน์ส่วนตัวนี่จะมีประมาณ เจ็ดพัน คน เจ็ดพัน คนเนี่ยมันก็ส่งมาคนละสามข้อความสิบข้อความ ทุกวัน สิบข้อความ เจ็ดพัน คนนั้นเป็นเจ็ดเจ็ดหมื่นแล้วที่ฉันเปิดไม่ได้แต่ตาลายตายกันตายหาพอดีพอดี ผู้ช่วยก็เลยพูดว่า เออทำไมเออ มาดามเล่นโทรศัพท์ทั้งวันเลยตาเบลอหมดเลยไม่ไปไหนเลยฮะ จนผัวจะทิ้งละ ฉันก็เลยคิดว่า โอเคแล้วเปิดเปิดแล้วกันเพราะว่าจะได้แบบว่า เรียงว่าควรจะตอบใครก่อนใครทีหลังอย่างเงี้ยดิฉันคิดได้แค่นี้ไม่มีอะไรอีกนะไม่มีธุรกิจไม่มีคิดคอนเซปต์อะไรทั้งนั้น เพราะว่าส่วนตัวได้ก็อยู่สบายอยู่แล้วนะไม่ได้อยากเอ่อแบกภาระอะไรด้านธุรกิจต่างๆเลยไม่อยากทำเท่าไหร่นะ เอาเป็นว่า ชี้แจงเรื่อง วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี เนี่ยส่วนตัวแล้วเราจะไม่ทำกับเหมือนกับคนอื่นที่ไหนนะครับที่แรกที่เดียวที่นี่ที่เดียวปรมาจารย์เรื่องเด็กผู้ชาย จากประสบการณ์ตรงโดดเด็กผู้ชายมา ห้าพัน กว่าคนนะคะทั้งอาหรับทั้งแขกฝรั่งทุกอย่างรู้หมด แชทมาประมาณหมื่น ถึงแสนถึงถึงห้าหมื่นคนเลยทีเดียวจนแชทมา เขียนปุ๊บรู้เลยใครเป็นสแกมเมอร์ใครจะขี้เหนียว ใครจะเปย์ให้เรา ใครที่แอนตี้ผู้หญิงหน้าเงินใครที่จะไม่จ่ายค่าสินสอดใครที่จะนัดไปเด้าฟรีรู้หมดเลย ห้าถึงสิบวินาทีสามารถดูได้เลยดูแค่ใบหน้าแล้วก็ คำพูดที่เขาทักทายมา ดิฉันมั่นใจตรงนี้มากๆเลยก็เลยอยากช่วยคนแล้วก็ที่จริงก็ช่วยไปเยอะแล้วนะ โอเค ช่วยมาเป็นจนเขาแต่งงานกันไปเป็นร้อยๆคู่แล้วอ่ะ <laughs> ทั้งสาวประเภทสองทั้งแขกอาหรับแล้วก็กลุ่มฝรั่ง แต่งงานกันหมดเลยแต่ดิฉันไม่ทำรีวิวเพราะว่ามันไม่ได้เป็นธุรกิจอย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะจะไม่มีรีวิว ก็จะปล่อยเข้าไปคือเขาเข้าฝั่งเข้าฝาแล้วก็อยากให้เขาสงบไม่อยากให้มาแบบว่า ยุ่งเกี่ยวกับโลกภายนอกเลย คนก็จะไปตามเฟซเขาอะไรอย่างเงี้ยดิฉันไม่ชอบไม่ทำ แล้วก็ สำหรับ วี ไอ พี นะคะคุณสามารถ ดู ว่าดิฉันกำลังจะไปเดทใครนะเดียนก็จะส่งข้อมูลผู้ชายให้คุณดูมีรูปภาพมีข้อมูลส่วนตัวการเงินการทุกอย่างเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนของดิฉัน นะเพื่อนธุรกิจของดิฉันก็มีหลายร้อยคน คือรู้จักกันมาเป็นสิบสิบปีอย่างนี้ก็มีนะคะดิฉันก็เลยไม่อยากให้เพื่อนนี้ต้องอกหักว่า หาผู้หญิงอะไรให้เขาดิฉันน่ะก็จะต้องกลั่นกรองให้เป็นอย่างดี พอคุณผู้หญิงเข้ามาปุ๊บเนี่ย ดิฉันก็จะส่งข้อมูลเกี่ยวกับผู้ชายให้ว่า เขาอยู่พิกัดไหนประเทศอะไรและดิฉันก็เลยจะไปเจอเขาอยู่ที่ไหนสมมติว่าดิฉันอยู่ภาคอีสานดิฉันก็จะบอกแฟนคลับที่อีสานบอกว่าโอเคคนนี้น่าจะมา แล้วก็จะมาวันนั้นวันนี้ใครว่างตรงกันก็จะจัดคู่เดทให้เลยภายใน หนึ่งถึงสาม วันหรือแล้วแต่ตารางว่าง ตารางงานของพวกคุณนะคะก็แล้วแต่อันนี้ให้พวกคุณคิดเอาเองนะอันนี้ก็คือจับคู่เดทสดๆเลย และทีนี้เนี่ย ถ้าคนไหนไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวดิฉันจะบอกคุณสมบัติของผู้หญิงต่างๆดังต่อไปนี้ที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกนะคะไม่ใช่ว่ามีเงินอย่างเดียวคุณเข้ามาดิฉันไม่รับเพราะว่ามาเกิดความวุ่นวายและก็มันเป็นภาระนี้ฉันจะต้องหาผัวให้คุณนะบางคนนี่เป็นโรคประสาทเขียนมาหาดิฉันเป็นเก้าสิบข้อความ ดิฉันก็ตายแล้วเห็นปุ๊บนี่ไม่อยากติดต่อให้เพื่อนชายเลยกลัวว่าเธอน่ะจะไปใส่เป็นโรคจิตใส่เขาดิฉันก็ไม่เอานะคุณจะจ่ายเงินเท่าไหร่ดิฉันก็ไม่ให้คุณเป็นสมาชิกฉันขอเลือกคนที่มีคุณสมบัติจริงๆและมีความตั้งใจที่จะรวยจริงๆดันนมก่อน นมกับบริไป <laughs> ดันเอา นะคะสำหรับคุณสมบัติของผู้หญิงต่อไปนี้นะคะขอจะขอเล่าเอ่อแบบให้เป็นกระทัดรัดเลยทีเดียว เอ่อสำหรับ VIP นะคะคุณตรวจสอบดังต่อไปนี้คุณฟังดิฉันก่อนนะก่อนที่จะมาโอนเงินโอนเงินดิฉันไม่ไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน <laughs> ดิฉันก็ไม่ได้แคร์เงินคุณ เยอะแค่ไหนนี่คุณไม่ได้เข้าไปสอบนายตำรวจนะคุณเออเอาเงินยัดพ่อสิได้เขาผู้ใหญ่บ้านนั่นสิดิฉันก็ว่าเอาเพราะว่าไม่ได้เดือดร้อนเงิน จะจับคู่ให้คู่ที่เขาเหมาะสมกันจริงๆ เหมาะสมกันอีหลี ค่อยจะเห็นไปมากกัน อ่าฟังคุณสมบัติของคุณต่อไปนี้ให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจ นะคะจะไม่พูดอีกจะไม่เขียนไปหลังไมค์อีก จะพูดครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วก็ที่นี่ที่เดียว สมบัติคุณสมบัติที่หนึ่งขอคนที่อวบ อวบระยะแรกระยะปานกลางระยะสุดท้ายหรืออ้วน ตัวใหญ่ ขอคนแบบนี้ ถ้าไม่ขอคนแบบนี้กลุ่มแรกนี่ก็จะไปให้กับแขกอาหรับ อาหรับนี่ก็ ไม่ต้องพูดถึงความรวยและก็พ่อบุญทุ่มทุ่มเปขนาดไหนนี่คุณไม่ต้องพูดถึงเลย นะไม่ใช่อาหรับแบบว่า กระจอกกระจอกแล้วไปทำงานที่ดูไบแล้วก็บอกว่าตัวเองอยู่ดูไบ อันนั้นนี่ไม่ใช่คนรวยนะนี่จะไม่นับไม่นับให้คุณแบบนั้น ไม่เอาอ่ะไม่ใช่ อันนี้ก็ขอคนอวบนะคนที่สองนี่ขอเป็นคนที่อายุประมาณ สิบแปดถึงสามสิบ ปีบริบูรณ์ คนในกลุ่มนี้ดิฉันก็จะมอบให้กับ จัดคู่เดทให้กับนักธุรกิจที่เขาต้องการคนสวยที่เป็นหน้าเป็นตาพอได้ออกงานหรือว่าเป็นกิ๊กกันอะไรทำนองนี้นะคะแล้วก็ชอบส่งเสียแบบส่งเสียอีหนูอย่างนี้นะคะก็อันนี้ขอคน สิบแปดถึงสามสิบ แล้วก็คนที่อายุห้าสิบบวกที่ต้องการคู่ชีวิตและคู่บั้นปลายนะคะกลุ่มนี้เนี่ยก็จะจัดให้เดทกับ คนรวยที่เขาเกษียณงานแล้วนะคะที่อยากตั้งหลักปักฐานมีชีวิตที่อยู่เงียบๆด้วยกัน ดิฉันก็จะจัดให้ กับกลุ่มนี้โดยพิเศษอันนี้ขอคนผู้หญิงที่อายุห้าสิบขึ้นนะคะ แล้วก็กลุ่มภาษา ไม่แข็งแรง ผู้หญิงที่ภาษาไม่แข็งแรง การเรียนนี่น้อยนะอาจจะไม่ทันคนไม่ฉลาดเท่าไหร่อันนี้ก็จะจัดให้กับผู้ชายอีกกลุ่มหนึ่งที่เขามองหาผู้หญิงที่พอจะมา take care เขานะเป็นผู้หญิงที่ไม่แรดอะพูดตรงๆอย่างดิฉันนี่เขาไม่เอาถ้าผู้ชายกลุ่มนี้มันจะมีกลุ่มของมันนะ ก็คือจะจัดให้กับผู้ชายกลุ่มที่แบบว่าต้องการผู้หญิงที่มา take care เขาจริงๆนะเพราะว่าผู้หญิงประเภทนี้นี่มีความใสซื่อมีเสน่ห์ในตัวเองภาษาไม่แข็งแรงงูปลาปลานี่เขาก็จะชอบเพราะว่ามันน่ารักบางทีนะเห็นไหมเรายังชอบฝรั่งที่พูดไทยไม่ค่อยชัดเลยใช่ไหมเพราะว่ามันแบบว่าอุ้ย ฟังดูแล้วมันใสซื่อมันน่ารักมันน่าเอ็นดูอ่ะ มันน่าคบหา มีความบริสุทธิ์ใจต่อกันอันนี้ก็เขาก็จะมีกลุ่มเขาอยู่แล้ว สำหรับ ผู้หญิงที่ภาษาที่เลิศการงานดีมีความมั่นใจในตัวเองตรงนี้ก็ เป็นคุณสมบัติที่สามารถเข้ามาในกลุ่ม วี ไอ พี ได้เหมือนกันเพราะว่า จะมีกลุ่มนักธุรกิจที่เขาต้องการให้คุณนี้ไปออกงานนะคะ ออกงานแล้วก็สามารถ พบปะผู้คนได้ภาษาอังกฤษคุณดีอย่างนี้เขาก็ชอบนะคะ อันนี้ก็จะติดต่อให้ในอีกกลุ่มหนึ่งในรูปแบบหนึ่งและก็กลุ่มสุดกลุ่มต่อไปนี่กลุ่มที่เจ็ดนะคะคือลูกติดพวกมีภาระเยอะๆอันนี้ก็ขอมาด้วยแล้วกันเพราะว่าพวกที่ลูกติดเนี่ย มันจะมีกลุ่มผู้ชายที่เขามีลูกแล้วแล้วเขาก็มีอายุและเขาไม่ต้องการให้ผู้หญิงที่มี ผู้หญิงที่อายุน้อยหรือว่ามีอายุแล้วก็ตามหรือว่ายังไงเขาไม่ต้องการให้ผู้หญิงมีลูกอีกนะคะไม่ต้องการที่จะแบบว่า มาเลี้ยงดูเด็กอะตอนวัยวัยวัยทองแล้วอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบนะผู้หญิงมีลูกติดก็ได้เปรียบตรงนี้นะคะก็คือเขาจะเขาจะรอกลุ่มแบบนี้อยู่ นะคะเพราะว่าเขาคิดว่าอ่ะลูกเธอโตแล้วลูกฉันก็โตแล้วเราก็จะมีกันและกันอย่างเงี้ยชีวิตก็จะได้ง่ายราบเรียบนะคะไม่ต้องมาเลี้ยงดูแบบว่า คือเลี้ยงดูเด็กเล็กก็ได้แต่ว่าไม่ใช่แบบว่า ต้องมามีลูกกันใหม่อะไรเงี้ยเขาเขาไม่ชอบเขาต้องการผู้หญิงที่มีลูกแล้วนะคะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่ทำงานและไม่มีเวลาขอผู้หญิงแบบนี้นะคะเพราะว่าผู้หญิงแบบนี้เนี่ยไม่มีเวลาไปแรดเขาจะเชื่อมั่นในผู้หญิงแบบนี้ด้วยด้วยนะคะเพราะว่า เสร็จงานปุ๊บเนี่ยคุณก็ต้องอย่างน้อยคุณก็ต้องมีเวลาแชทให้เขานะคะเพราะว่าเพื่อนมาดามที่เป็นเศรษฐีนะคะ ก็จะแบบว่าทำงานหนักเหมือนกันแต่ว่าก็กลับบ้านแล้วก็อยากโทรคุยกันกับคนบางคนอะไรเงี้ยอันนี้เขาก็จะจัดให้เหมือนกันนะคะสำหรับคนที่มีคุณสมบัติดังข้อที่กล่าวมาข้างต้นนี้ก็สามารถทักมาหลังไมค์ได้เลยนะแล้วก็มาคุยจากันได้ ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับ สมาชิก และก็แฟนคลับที่ให้กำลังใจกันมาตลอดระยะเวลาสี่ปีเต็มที่ทำตรงนี้แล้วก็ทำมาเพื่อการกุศลทั้งหมดตอนนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าที่ดิฉันแบ่งกลุ่มมา วี ไอ พี ออกมาให้พิเศษหน่อยเพราะว่าดิฉันจะต้องทำการบ้านต้องทำความรู้จักกับคุณเป็นรายบุคคลว่า คุณควรจะเข้ากับผู้ชายประเภทไหนแล้วฉันก็จะเทรนผู้ชายที่จะไปเดทกับคุณ ว่าให้เหมาะสมกันจริงๆและฉันจะเป็นคนที่ บอกผู้ชายเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องสินสอดและก็การเปย์ผู้หญิงนะคะคุณรับรองได้และคุณมั่นใจได้ว่าเดทของคุณเนี่ยคุณจะได้เงินได้ทองแน่นอนเลยไม่ใช่ประเด็นเลยเพราะดิฉันจะเทรนผู้ชายให้คุณเองนะคุณไม่ต้องไปเกริ่นเรื่องขอเงินขออะไรยากเลยเพราะดิฉันจัดให้แล้วมันเป็นที่เข้าใจกันไว้ตรงนั้นแล้วนะคะคุณก็สบายใจตรงนี้ได้เลยนะคะดิฉันก็จะเป็นพี่เลี้ยงคุณจนถึงคุณสำเร็จผลนะจะไม่ทิ้งกันไปไหนไม่มีเวลาไม่มีระยะเวลาของการเป็นสมาชิกไม่มีเก็บเงินเพิ่มเติมมีแค่นั้นเองนะคะแล้วก็ทุกคนที่เป็นสมาชิก วี ไอ พี จะถูกเชิญมาที่วิลล่าแห่งนี้ ให้มาพักได้ถ้าคุณจำเป็นนะคะที่คุณอกหักหรือว่าอะไรคุณสามารถมาพักที่นี่ได้ฟรีนะคะจะ ดูแลต้อนรับคุณเป็นอย่างดีอันนี้เราต้องนัดล่วงหน้านะคะแล้วก็ถ้าใครมาเที่ยวแป๊บๆอาจจะมาหาผู้ชายหรือว่าอะไรอย่างนี้คุณสามารถมาจิบแชมเปญที่วิลล่าของดิฉันได้มามื้อเที่ยงกันก็ได้มากินส้มตำส้มอะไรจกปลาแดกกินส้ม กินก๋วยเตี๋ยวยังกะกะว่าไปนะคะยินดีต้อนรับทุกเมื่อและก็ดิฉันก็จะเจอคุณในสัมมนาทั่ว ภาคของประเทศไทย แน่นอนเร็ววันนี้นะสำหรับคนที่ เอ่อเข้ามาอ่านแล้วก็เกิดความลังเลใจคุณไม่ต้องรีบไม่ต้องเดือดร้อนเอาที่ตัวคุณพร้อมพร้อมเมื่อไหร่ ก็ค่อยเป็นสมาชิกถ้า ยังลังเลหรือว่าเดือดร้อนต้องไปยืมหนี้ยืมสินของเพื่อนมาก็ว่าต้องไปยืมนะคะเพราะว่าอันนั้นมันบ่งบอกถึงว่าความเฮาเฮาแบบว่า เราเครียดในตัวเราแล้วอะเราอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา ขอคนที่พร้อมจริงๆ ถึงเข้ามาแล้วก็เชื่อใจในตัวมาดามไม่มีข้อสงสัยแล้วก็ว่านอนสอนง่ายบอกว่าให้พูดอย่างนี้กับผู้ชายเพื่อที่จะได้เงิน เขียนแบบนี้ไปหาสแกมเมอร์เธอจะได้เงิน คุณก็ต้องฟังดิฉันฉันจะเขียนบทความให้คุณเอง คุณไม่ต้องมามาแย้งอ่ะไม่ให้แย้ง ต้องเชื่อแล้วก็จะได้เงินจริงๆอันนี้ต้องเชื่อต้องเชื่อทำมาหมดแล้วนะแล้วก็สำหรับคนไหนที่ที่บอกว่ายังไม่พร้อมกลับไปไต่ตรองให้ดีค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆตัดสินใจมาดามไปรยาใจดีอยู่แล้ว นะคะ เข้ามาตอนไหนก็ว่ากันใหม่แต่ว่าถ้าห้องเต็มแล้วก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยที่จำเป็นจะต้องปิดห้อง วี ไอ พี เพราะว่าไม่อยากดูแล สมาชิกเยอะ แล้วมันไม่ทั่วถึงแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จอันนี้ดิฉันจะไม่ทำ <coughs> เอาเป็นว่า พร้อมแล้วค่อยทำสำหรับสมาชิกคนไหนที่มั่นใจแล้วพร้อมแล้วก็ลุยได้เลยและเจอกันในไลฟ์สดนะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะมีอะไรก็ปรึกษาหลังไมค์ได้เลยแล้วก็กดเข้ามาเป็นสมาชิกที่คลิกคลิกลิงก์นี้แล้วก็เข้าไปอ่านที่ไทม์ไลน์หลังจากที่คุณ add เพื่อนแล้วนะคะเข้าไปอ่านทำความเข้าใจ ให้ถ่องแท้ แล้วเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฟังแต่หมอลำ
<laughs>
ตายยากจริงๆพับ
ผ่ากำลังบนหาเข้ามาทันควัน
ทันควัน กินข้าวมาหรือยัง
มาหรือยัง
เชิญเชิญนั่งดื่มน้ำเย็นนั้นจะทานเบียร์สิงหรือจะ